รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวอุลัยพร สิงห์ขัน รองผู้อำนวยการชำนาญการ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร ให้รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร โรงเรียนโชคชัยวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ถนนชยางกูล ตำบลโชคชัย อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบ ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน คือ บ้านชัยมงคล บ้านคลองน้ำใส บ้านหนองแวงน้อย บ้านคำบง บ้านคำพ่อ บ้านคำป่าขา บ้านหนองหลี บ้านหนองแวงเหนือ และบ้านหนองลำดวน โรงเรียนโชคชัยวิทยาจัดการศึกษาให้กับนักเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน มีหัวหน้ากลุ่มงานตามกรอบการบริหารงานดังนี้ หนึ่ง นางสาวโยมณีดวงรุ่ง หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ สอง นายณัฐพงษ์จันปุ่ม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ สาม นางมริวรรณ คเนศโยธิน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล สี่ นายอุบลชัยสมยง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และปรับเปลี่ยนแผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นเร่งด่วนของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมอยู่ค่ายพักแรม ลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมกีฬาภายใน และกิจกรรมจิตอาสา นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนานำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครูให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ศึกษารายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณและแผน และด้านการบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการช่วยเหลือผู้เรียน มีการสร้างโอกาส สร้างความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูในโอกาสต่างๆ ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ให้ได้รับวิทยาฐานะที่สูงขึ้น มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ อาคารประกอบ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ในการดำเนินการตัดต้นไม้ มีการปรับปรุงถนนและพื้นที่ในบริเวณโรงเรียน สร้างความปลอดภัยให้กับโรงเรียน โดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์รอบบริเวณโรงเรียน รวม แปด จุด ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการใช้นวัตกรรม โอ บี อี ซี Model ในการแก้ปัญหาผู้เรียนที่มีความใส่ใจในการเรียนน้อย โดยกระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ การสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายทางด้านวิชาการ โดยการเป็นวิทยากรค่ายดาราศาสตร์ในโรงเรียนให้กับโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ โรงเรียนโพไซวิทยา ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาพัฒนาโรงเรียน โดยวัดสุรัตนาราม จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ธรรมศึกษาในโรงเรียน มีการร่วมสนับสนุนโครงการเดินวิ่งการกุศล ฮักแพงแบ่งปัน เบิงแยงนิคมคำสร้อย เพื่อสนับสนุนโครงการ To be Number One ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ทางด้านการศึกษาสายอาชีพ กับวิทยาลัยการอาชีพนิคมคำสร้อย และร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ทางด้านการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา วิชาชีพพยาบาล และสาธารณสุขศาสตร์ กับสถาบันพระบรมราชชนก ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษา การแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่มีความใส่ใจในการเรียนน้อย โดยการใช้นวัตกรรม โอ บี อี ซี Model และแนวคิดชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ระหว่างผู้บริหาร ครู และผู้ปกครองนักเรียน ในการจัดการเรียนรู้สำหรับโรงเรียนโชคชัยวิทยา การแก้ไขปัญหาทางการเรียนการสอน โดยวิธีการ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กิจกรรมเปิดโลกดาราศาสตร์ปีที่ หนึ่ง First Time First Love เป็นครั้งแรกที่นั่งมองท้องฟ้า เป็นตัวอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนโชคชัยวิทยาที่เข้าร่วมกิจกรรมตัวอย่างร้อยละเก้าสิบ ผ่านการทำแบบทดสอบการเรียนรู้ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนโชคชัยวิทยาที่เข้าร่วมกิจกรรมตัวอย่างร้อยละเก้าสิบ ให้ความสนใจในการเรียนมากขึ้น จากการทำแบบสอบถาม องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียน จนทำให้โรงเรียนโชคชัยวิทยาได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลดีเด่น การประกวดจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นของสถานศึกษา ตะกร้าสาน งานหัตถชีพ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร สอง ประกาศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับผลคะแนนอยู่ในระดับ เอ สาม รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้ จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาค ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมแข่งขันออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างอุปกรณ์เพื่อให้บริการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของวิชาชีพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมวิชาชีพ และมีความรู้ ความเข้าใจในคุณค่า และความสำคัญของวิชาชีพ มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นบุคคลที่ตรงต่อเวลามีความรับผิดชอบ ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียน อย่างเต็มกำลังและความสามารถ